อ่าวันที่สามของการเดินทางแล้วเป็นไง
ก็อาหารซ้ำๆ
อาหารเหมือนเดิม วันนี้วันที่สามแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดินไปหยิบมามี ลักซาเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง ซึ่งลักซาของเขาก็กินกับ คาลามันซี แล้วก็ น้ำพริกซัมบอล แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี toast ก็จะเป็นขนมปังปิ้ง แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ปอเปี๊ยะ
เรากินกับข้าว
กินข้าวใช่ไหม
ข้าวผัด
ข้าวผัด
บะหมี่ผัด
บะหมี่ผัด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเขาบอกก๋วยเตี๋ยวน้ำอร่อย
เส้นใหญ่น้ำอืมใช้ได้น้ำแกงเขาอร่อย
อ๋อ อ่ะ งั้นเดี๋ยวกินอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง รายอาหารวันนี้คนโล่งๆเลยเพราะว่า ลงมาเร็วมาก คนยังไม่เยอะเท่าเมื่อวาน แต่ถ้าคนจีนลงมาก็ คนเยอะเลยเมื่อวานชุลมุนวุ่นวายมากๆเลย อ่าอัปเดตนิดนึงก็คือเดินไปก็เจออันนี้ครับ อันนี้เป็นนาซิละหมัก คือมามาเลมาสิงคโปร์นี่ต้องกินนาซิละหมักเขาจะเอาข้าวเนี่ย ไปหุงด้วยน้ำกะทิแล้วก็ใส่ใบเตยแล้วก็มี น้ำพริกซัมบอลแล้วก็กินกับถั่วแล้วก็มีปลาแห้งแต่จริงๆถ้าจะครบเครื่องมันต้องใส่ไข่ดาวแล้วก็กินกับน่องไก่แต่ว่าที่นี่ไม่มีไข่ดาวไม่มีน่องไก่ ก็เลยให้กินกับ ไอ้ตัวตัวนี้ครับมันจะเป็นปลาแห้ง เขาก็จะมีปลาแห้งเนี่ยให้มากินกับนาซิละหมักด้วยเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวขอเวลาไป จัดการกับนาซิละหมักนี่ก่อน
ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปสถานที่อีกสถานที่ไหว้โจกง
เรียกว่าเหมยซาน
เมซันด้วยเหรอ แซ่ซิมเหมือนกัน
ภูเขา ภูเขาดอก
ภูเขาหลอกไหม
ดอกเหมยก็คือดอกบวย
บอยฮะ
ซึ่ง
ตอนนี้กำลังขึ้นรถทัวร์อยู่
กำลัง
กำลังจะเดินทาง
เดินทางจากนี้ไปอีกนานไหม
ก็ประมาณสี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีงั้นหลับไปเลย
ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์แล้วด้วย
<laughs> วันอาทิตย์
ใช่ งั้นเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวเย็นนี้
เดี๋ยวดูบรรยากาศยังไม่ถึงเย็นก่อนสิ ระหว่างวันเดี๋ยวดูบรรยากาศ
<laughs> อ่า
ตอนนี้กำลังเดินทางรอบๆแล้วเดี๋ยว
รอบรอบ
ถึงตรงที่ไหว้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู
แต่สวยดีอากาศดีมากที่นี่
เอออ่าตอนนี้ร้อนมากเลย ที่อยู่
กินรอจับอยู่นะ
ตอนนี้เรียกว่าโรจักโรจักใช่ไหม
รอจับ
โรจักก็คือจะเป็น
ผลไม้
ผลไม้แล้วเขาก็เอาไปคลุกมันจะคล้ายๆ น้ำปลาหวานคล้ายๆน้ำปลาหวานบ้านเราใช่ไหม
ไอเอกระท้อนหนอกกระท้อน
กระท้อนเชื่อมโอตอนนี้เหงื่อเหงื่อออกร้อนมากเลย
กระท้อนลองเออทรงเครื่องกระท้อนทรงเครื่อง
คล้ายๆกระท้อนทรงเครื่องแต่ว่าเขาจะใส่ อะไรมันแก้ว
ผลไม้หลายๆอย่าง
อ่าลองชิมดูดีกว่า เขาใส่อะไรบ้าง มีมันแก้วมี
อืม มีเต้าหู้
เต้าหู้อ่าโอเค อันนี้ก็คือเต้าหู้เขาก็จะใส่เต้าหู้มาด้วย อร่อยไหม
อืมใช่
อืม
ฝรั่ง
นี่
เป็นฝรั่ง
ฝรั่งมันแก้ว แล้วก็โรยถั่วเอาเอาเผ็ดๆด้วย เผ็ดเหมือนกันนะ
ก็เหมือนของเครื่องที่บ้านเราอ่ะ
อืม
แตงกวาแตงกวา
แตงกวา อืม มีอะไรอีก
เต้าหู้
เต้าหู้แล้วก็ เขาจะใส่ เป็นน้ำเชื่อมเหนียวเหนียว
ก็เหมือนกับไอ้ไอ้นั่นของบ้านเราแหละกระท้อนกองเครื่อง
อืม แล้วก็ใส่มะนาวคารามันซี อร่อยฮะอ่าตอนนี้ก็คือ
บุฟเฟ่มื้อมื้อบ่าย
มื้อกลางวัน
มื้อกลางมื้อเที่ยง
ตอนนี้เที่ยงกับ
สิบเอ็ดโมง
เที่ยงกับสิบนาทีแล้ว อ่าก็คือเดี๋ยวให้ดูบุฟเฟ่ต์ตอนนี้เป็น
หมูหัน
หมูหัน อ่า หมูหัน
ก็อร่อยดี
อร่อยเมื่อกี้กินไปแล้วใช่ป่ะ
กินไปได้กินไปเยอะละ
อ่า ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของ
ที่นี่
อ่าว่าเขาหั่นหมูกันโอ้โหหมูทั้งตัวเลยกินไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
กินแล้วกินแล้วใช้ได้กิน
อร่อยไหม กินอีกไหม อ่า เดี๋ยวขยับกล้องไปทางนี้หน่อยหนึ่งอ่า
โอ้โหจะถ่ายรูป
เขาจะถ่าย
นี่อร่อยหนังหมู
มันมันมันมากๆเลย
มันอยากกินก็เอาออกหน่อย
อ่า นี่ อืม
มันเค็มๆอร่อย
อร่อย แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มาถึงงานแล้วค่ะ
เราอยู่ที่
ไห่เทียนโหล
ไห่เทียนโหลหรือว่าไห่เทียนเหลา
เป็นคล้ายๆคล้ายๆโรงแรมอ่ะ
คล้ายโรงแรมก็คือ
ภัตตาคารภัตตาคาร
ภัตตาคารชื่อเหมือนห้อยเทียนเหลาที่บ้านเราเลย
ใช่
แบบนั้นเลยไห่เทียนโหลก็คือ
ค่ะ
ฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้าทะเลนอก
ทะเล เหลาเป็นเหลาเลยใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้เดินเข้ามาเราก็ใส่ชุดไทยกัน ตอนนี้ก็ ทีมไทยแลนด์คนไทยดูเด่นเลย
แต่งชุดไทย
ฮะชุดไทย
ชุดไทยหมดฮะ
อ่าวันนี้ก็คือ
สวยดี
dress code ของเราเป็นชุดไทย ก็ เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างก็จริงๆวันนี้ก็มีเขาก็ให้ดูรายการอาหาร
จ้ะ
เยอะอยู่เหมือนกัน ก็ แปดรายการด้วยกันนะเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปทีละรายการกันแล้วกัน
ไหว
เว้ยเดี๋ยวกระเถิบไปนิดนึง
<laughs> กลับมาจากงานเลี้ยงอ่ะตอนคืนนี้ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วอ่ะนะ
<laughs> อ่าโอเค ห้าทุ่มกว่าแล้ว
อ่างาน
ก็
งานคึกคักมากวันนี้
วันนี้เป็นงานอะไร
งานมอบ
มอบตำแหน่ง
มอบตำแหน่งสากลโลกอ่ะสากล
แซ่ซิมสากล
แซซิมอ่าให้
แต่เดิม
ของเมืองไทย
แต่เดิมเป็นของเมืองไทยตอนนี้ก็คือ
ที่วันนี้มาจัดมามามอบให้กุชชิ่งนี่
ที่กูชิงก็คือที่ซาลาวะก็คือเขาก็จะรับตำแหน่งต่ออีก
ค่ะ อีกสองปี
สองปี
อีกสองปีก็วนเวียนไปเรื่อยๆมีไต้หวันจีน
ก็คือ ก็คือเวียนไปเรื่อยๆก็คือจริงๆก็คือ ไต้หวันจีน
ฮ่องกง
ฮ่องกงมาเลสิงคโปร์
มาเล อ่ามีทุกที่
เมียนมาพม่าใช่ไหมเกาหลีใต้
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็เยอะแยะเลยก็
ใช่ ทั่วโลกทั่วโลกฮะหมุนเวียน
วนเวียน เอ่อทั่วโลกวันนี้เขาก็ เป็นการส่งมอบสองปีแรกเป็นของไทยตอนนี้ก็
ค่ะของไทย
ส่งต่อมาให้กูชิงซาราวัก
ใช่
ที่มาเลเซียแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งต่อไปมีมาลากา
ต่อไปฮ่าสองปีสองปีฮะ
สิงคโปร์อะไรต่างๆเออก็วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาอีกแล้ว
ค่ะเยอะเลยวันนี้เยอะอ่าอ่า
เยอะแยะเลยตัวเหลียบนัง ตัวเหลียบนังก็คือผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะวันนี้
ก็คือมากันครบเกือบจะ ทุกประเทศแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของที่ซาราวักด้วย
ค่ะ ของ จ้าจ้า
ก็มาร่วมเป็นสักขีพยานในเรื่องของ
รับตำแหน่ง
รับตำแหน่งส่งมอบตำแหน่งอะไรกัน
แล้วก็เขาฉลองครบรอบแปดปีของที่นี่อ่ะ
อ๋อของแซ่ซิมที่
ของของอ่าที่กุศวะเนี่ยฮะ
ซาราวัก อ๋ออ่ะก็พอฉลองก็มีดนตรีมีการแสดงเหมือนทุกคืน
ค่ะ จ้ะ
มีสิงโต
อ่า
มีเยอะแยะเลยแล้วก็อาหาร
อาหารกัน
เรามาคุยเรื่องอาหารดีกว่า ก็วันนี้ก็
อย่างแรกออเลิฟมา
กินอย่างดีเหมือนกัน อย่างแรกออเดิร์ฟร้อนเขาบอกว่าเป็น
ห้า
โง่หก
โงหกโงหกก็
ห้าอย่างที่เป็นมงคล
โชคโชคเออเป็นโชคโชคมงคลห้าอย่าง
ห้าอย่างก็จะมีปอเปี๊ยะทอด อันนี้อร่อย
อ่ามีเป๋าฮือสด
มีเป๋าฮื้อก็คือหอย หอยเป๋าฮื้อ แล้วก็มี
มี
เอ่อแฮม
แฮมอบควัน
แฮม รมควัน
อ่าอร่อยดี
มีสลัดกุ้ง
จ้ะ
แล้วก็มียำแมงกะพรุนอันนี้ยำแมงกะพรุนรส
เออ
ออกเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดหวานหวานหน่อยอืมก็อร่อยดีอ่ะ
อ่า อร่อยดี อันนี้ก็คือออเดิร์ฟร้อนจานแรกผ่านไป อันต่อมาเป็นซุปปลิงทะเล
ค่ะ
ก็คือเขาไม่ได้เป็นปลิงทะเลเป็นชิ้นๆอย่างของบ้านเรานะ
เอาเป็นหั่นหั่นฝอย
หั่นฝอยแล้วก็ทำเป็นซุปก็กรอบๆใส่สาหร่ายใส่หน่อไม้ก็กรอบๆอร่อย
ๆแล้วก็ใส่สาหร่ายด้วยใส่หน่อไม้ด้วยอ่า กรอบๆก็คล้ายคล้ายกับบ้านเราทำหืดฉี่อย่างนั้นอ่ะทำ
แต่ว่าเป็นปลิงทะเลแต่เรากินแล้วก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นปลิงทะเล
จ้ะ ไม่รู้ฮะก็หั่นละเอียด
เออภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sea cucumber เป็นแตงกวาทะเลแต่จริงๆมันคือปลิงทะเล
จ้ะ
เอออย่างที่สองผ่านไปอร่อย
จ้ะใช้ได้
อย่างที่สามเป็นปลากระพงนึ่ง
นึ่ง
ผักดอง
ใส่มะเขือเทศ
ใส่ มะเขือเทศใส่ขิง
ใส่ขิงอ่า
ใส่พริกใส่เห็ด
ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันสดปลาสดมาก
ปลาปลาสดปลาแน่นมากเลยใช่ไหมปลาที่นี่สดมากเลยแต่ว่าผักดองของเขาไม่เค็ม
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
รสจะกลมกล่อมออกหวานๆนิดๆด้วย
จ้ะใช่
ต่อมาก็เป็น หมูทอด
หมูทอดเกี๊ยวทอด
เออหมูทอดคือเขาจะทอดเหมือนคล้ายๆกับ
หมูอบหมูอบ
หม
หมูอบูซอส
เออก็คือจะเป็นคล้ายๆกับหมูทอดกระเทียมแต่ว่าไม่ใส่กระเทียมแต่ว่า
ใช่
ราดซอสที่เป็นซอสพิเศษของเชฟ
ของที่เนี่ยอ่ามันหวานหวาน
เออ หวานๆแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็เกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวเม็ดโตเหมือนกับขนมจีบ
ค่ะ ค่ะ
นิ่ม
เอาไปทอด
เออหมูก็นิ่มๆเหมือนกันนะหมูก็ไม่แข็งมากเออ
นุ่มๆเออ
แล้วก็จานต่อมารู้สึกว่าจะเป็นจานหลักเลยก็คือข้าวผัดกะปิ ใช่ไหม
ข้าวผัดกะปิกับไก่ไก่นึ่ง
ข้าวผัดกะปิ กับไก่นึ่งสไตล์มองโกซึ่งข้าวผัดกะปิของเขาก็จะใส่กุ้งแห้งตัวโตๆด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีกุ้งแห้งตัวโตๆแล้วก็มีกลิ่นออกกะปิกะปิ
อ่า
ส่วนไก่ก็เหนียวแล้วก็นุ่ม
เหนียวเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มแล้วก็
ก็หวานดีอร่อยอ่า
นึ่งมาก็คือใส่ขิงอยู่ข้างบน โรยขิง แล้วก็มีน้ำแล้วก็กินกับตัวซอสที่เป็นเต้าเจี้ยว
ใช่ใช่
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยเผ็ดรสจัดเหมือน
เผ็ดเผ็ดหน่อยอ่า
ข้าวมันไก่บ้านเราวิธีกินก็คล้ายๆกันด้วย
คล้ายๆกันอืม
เอ่ออันนี้ก็เป็นไก่ที่เป็นนึ่งแบบสไตล์มองโก แล้วก็จานสุดท้ายของเมนูมื้อเย็นวันนี้ก็เป็น ผัดผักรวม
ผัดสี่อย่าง
สี่อย่างก็จะมีผักกาดขาว เห็ดตะปู
ใช่
แล้วก็
แล้วฟองเต้าหู้ฮะ
ฟองเต้าหู้ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นถั่วลันเตา
ใช่ใช่
แต่ละอย่างเขามีความหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีมีเขาบอกว่าสี่สี่ สี่ป่อสี่ป๊อบใช่อ่ะ
ก็คือมีค่าเป็นผักที่มีค่าสี่อย่าง
อ่าสี่อย่าง
ก็คือแทนความหมายผักกาดขาวก็น่าจะมีความหมายหนึ่ง
อ่า
เห็ดตะปูก็จะมีความหมายหนึ่ง
กินแล้วสุขภาพดีไง
แล้วก็ถั่วลันเตาเต้าหู้ทอดอ๋อแล้วก็จะใส่ปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกสีส้มๆมันเป็นปลาหมึกอบแห้งจนแห้งเลย
อืม แห้งแล้วตัดตัดเล็กๆอ่า
ตัดเป็น เอ่อฝอยๆเป็นเส้นๆ ก็คือปลาหมึกปลาหมึกตากแห้งอะไม่ใช่ปลาหมึกส้มๆอ่ะ
อ่า
เออก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายก็จะเป็น
ของหวาน
ของหวานก็จะเป็นลำ
แต่ไม่ค่อยหวาน
ของหวานก็คือหวานธรรมดาหวานปกติธรรมชาติเขาไม่ใส่น้ำตาลเยอะ
นะลำไยอบแห้ง
ลำไยอบแห้งแล้วก็มีพุทรา
พุทราจีน
จีน
แล้วก็มาต้มกับไอ้แบะ
แบะก็คือข้าวฟ่าง
ข้าวออสข้าวออส
ข้าวข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตไม่ใช่ข้าวโอ๊ตจะเป็นอ๋อข้าวโอ๊ตใช่ใช่ใช่
ข้าวออส ข้าวออสเขาเรียกข้าวข้าวออสอ่าแบะอ่า
อ่ะข้าวโอ๊ตแบะแบะใช่ใช่ อ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าข้าเขาเรียกว่า barley barley ก็คือข้าวบาเล่ก็คือข้าวโอ๊ตเนี่ยหรือบางทีคนไทยก็อาจจะเรียกว่าเป็นข้าวฟ่างก็ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ก็เชงเชงอ่ะก็ใช้ได้
อ่าก็จะไม่ได้ไม่ได้หวานมากเท่าไหร่อ่านั่นก็เป็น
อร่อยสุดท้ายตบท้ายฮะ
สุดท้ายอ่าวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วด้วย พรุ่งนี้เราก็
พรุ่งนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วกลับเมืองไทย
อ่า ก็คือเดินทางกลับตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้า
ไปโมงเช้าออกรถฮะ
เอ่อเครื่องก็จะออกประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า
สิบ อ่า
แล้วเราก็จะถึงเมืองไทยก็น่าจะบ่ายๆ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงจะไม่มีคลิปละ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย
จ้ะ
ก็มาถึงช่วงท้ายอย่าลืมทำอะไร กดไลค์
สับตะไคร้
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอ่าอย่าลืม
กะหลิ่ง อ่ากดเยอะๆเนาะ
กดเยอะๆอ่า
<laughs> แล้วอาม่าจะดังๆ
โอ้ช่วงนี้ก็คืออาม่าพาเที่ยวเลยนะ
<laughs> จ้ะ
เออก็ขายของเต็มที่อย่าลืมกดไลค์กด
ละ ตะตะไคร้กดกระลิ่ง
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับก็เวลาที่มีคลิปใหม่ๆออกมาหรือว่าทริปหน้าเราจะพาไปไหน
ค่ะค่ะ จ้ะ
ก็จะได้ไม่พลาด
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว ยังไงติดตามกันต่อไปก็แล้วกันในคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยจริงๆจะเล่าให้ฟังว่าเอาวันดีเลยเหรอจริงๆจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้ไม่ใช่รอบแรกอันนี้เราอัดกันเป็นรอบที่สามแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ารอบแรกก็แบตหมด
ค่ะ
อัดอัดอยู่แบตหมดไม่ได้ไม่มีเสียง
อ่า
เอ่อเสียงคือเสียงไม่ดีแล้วก็อัดรอบสองก็ปรากฏว่า
พอดีมีแขกมา
มีแขกมา
<chuckles> มาเยี่ยม <chuckles> อ่า
แขกมาห้าทุ่ม ก็เลยพูดคุยกันจนเลยล่วงเลยเวลาไปตอนนี้ก็เลยอัดเป็นคลิปสุดท้ายอ่ะก็เดี๋ยวช่วงท้ายยังไงเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนวันเดินทางกลับก็แล้วกัน
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องลาไปก่อนแล้วอ่ะตอนนี้ก็
บ๊ายบาย <chuckles>
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายอ่ะเตรียมตัวนอน